เพิ่งสี่ขวบ
กริ๊บมาก
ถ้าเป็นเบบียังไม่เข้าประถม
ได้แม็กใหม่ยางใหม่
ขับเดิมๆ ยอมเดินดีกว่า
Z EDITION สองจุดสี่ ดีเซล หก เกียร์ น็อตไม่ขยับ บุ๊คเซอร์วิสครบ น็อตไม่มีขยับปี ยี่สิบ แท้แท้ รถทุกคันที่เต็นท์ทำมาตรฐานให้ลูกค้าทุกท่านเหมือนกันหมดจะสดจะสดจะสดจะผ่อนก็ส่งถึงบ้าน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนรีวิว พร้อมหวดส่งถึงบ้านทันที ภายในเลี่ยมเลี่ยมครับ รถบ้านโลมาน้อย
แอดมินส้ม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์